กหนองนาโมเดล เป็นวิธีบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในพื้นที่ของตนเอง เริ่มต้นด้วยการขุดหนองเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง โดยจะขุดแบบฟรีฟอร์ม ให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลียนแบบธรรมชาติ ความลึกของหนองควรมากกว่า 3.65 เมตร ตามองค์ความรู้ที่ในหลวงพระราชทานไว้ว่า ในแต่ละวันน้ำจะระเหยไป 1 เซนติเมตร หากเราขุดบ่อลึกมากกว่า 3.65 เมตร ใน 1 ปี ต่อให้ฝนทิ้งช่วงไป ก็ยังมีน้ำใช้อยู่นั่นเอง การขุดหนองจะต้องขุดเป็นขั้น หรือเป็นตะพักตะพัก เพื่อให้แสงแดดส่องถึงพื้นหนองบางส่วน ช่วยให้พืชน้ำเจริญเติบโต เป็นที่อยู่อาศัยของแพลงก์ตอนพืช และเป็นแหล่งอาหารของเหล่าสัตว์น้ำ ดินจากการขุดหนองนำมาถมเป็นโคก บนโคก ปลูกที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์และปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง นั่นคือ ปลูกไม้กิน ไม้ใช้สอย ไม้สำหรับสร้างที่อยู่อาศัย ซึ่งจะให้ประโยชน์เป็นความพอกิน พอใช้ พออยู่ และพอร่มเย็น ต้นไม้ที่ปลูกมีทั้งหมด 5 ระดับ ได้แก่ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เรี่ยดิน และพืชหัว เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน การเก็บกักน้ำอีกวิธีหนึ่งคือ ขุดคลองไส้ไก่ให้ทั่วพื้นที่ ขุดให้คดเคี้ยวเพื่อให้ใช้เป็นทางน้ำบนดิน เพิ่มความชุ่มชื้นโดยไม่ต้องวางท่อหรือสปริงเกอร์ สร้างฝายชะลอน้ำกั้น เพื่อลดความเร็วของน้ำที่ไหลไปตามคลอง ปลูกหญ้าแฝกโดยรอบหนองและคลองไส้ไก่ ปั้นหัวคันนาให้มีความสูงอย่างน้อย 1 เมตร บนคันนากว้าง 1 เมตร และฐานกว้าง 2 เมตร ปลูกพืชผักโดยรอบ ทั้งไม้ผล ผักสวนครัว พืชสมุนไพร จนกลายเป็นหัวคันนาทองคำ เพราะปั้นหัวคันนาสูงในคันนาจึงเปรียบเสมือนเขื่อนขนาดย่อม สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงปลูกข้าว และยังเป็นที่อยู่อาศัยเหล่าบรรดาสัตว์น้ำอีกด้วย
คือเรื่องนวัตกรรมเรื่องอะไรใหม่ ๆ ที่
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักปรัชญาในการดำรงชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต โดยยึดหลักความพอเหมาะพอดี พออยู่พอกิน บนความไม่ประมาท เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน เนื่องจากเป็นปรัชญาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกกลุ่มคน ทั้งระดับบุคคล ชุมชน และประเทศ ดังนั้นการนำไปปฏิบัติจึงแตกต่างกันไปตามบริบทของสังคม เช่นเดียวกับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติที่ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การลงมือทำในรูปแบบของบันได9ขั้นเพื่อความยั่งยืน เริ่มต้นที่บันไดขั้นแรกคือพอกิน เกษตรกรต้องเริ่มจากการอยู่ให้ได้ โดยมีอาหารพอกิน ปลูกพืชผักผลไม้กินเอง เก็บข้าวไว้ให้เพียงพอสำหรับการมีกินทั้งปีไม่ต้องเสียเงินซื้อ บันไดขั้นที่ 2 3 และ 4 พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น เกิดขึ้นได้พร้อมกันด้วยการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง คือการปลูกไม้ให้มีพอใช้เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม หรือสมุนไพรสำหรับรักษาโรค ปลูกไม้สำหรับทำบ้านพักที่อยู่อาศัยให้พออยู่ และป่า ทั้งหมดนี้ส่งผลให้เกิดเป็นความร่มเย็นกับบ้านกับชุมชนได้ บันไดขั้นที่ 5 6 บุญและทาน เมื่อทำในขั้นที่ 1 ถึง 4 ได้ ซึ่งเป็นปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิต เมื่อเรามีพอแล้วจึงเป็นขั้นของการให้ การแบ่งปัน เป็นการฝึกจิตใจให้ละซึ่งความโลภ ตามคำสอนที่ว่า ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี หากเชื่อว่าการให้ไปคือได้มา ทานจะส่งผลกลับมาเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือกันในทุกๆเมื่อ บันไดขั้นที่ 7 เก็บรักษา หลังจากสามารถพึ่งตนเองได้ พอมีพอเหลือทำบุญทำทานแล้ว เพื่อความไม่ประมาทจึงต้องเก็บรักษา สร้างความมั่นคงทางอาหาร เช่น การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ปลูกต่อ และการถนอมอาหารด้วยการแปรรูปอาหาร เช่น ปลาร้า ปลาแห้ง มะขามเปียก และผลไม้ตากแห้ง เพื่อสะสมอาหารไว้กินในอนาคต นำมาสู่บันไดขั้นที่ 8 ขาย การค้าขายสามารถทำได้ภายใต้การรู้จักพอประมาณ ซึ่งของที่ขายคือของที่เหลือจากทุกขั้นแล้ว จึงนำมาขายด้วยความรู้สึกของการให้ อยากจะให้สิ่งดีๆที่เราปลูกเอง เพื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆ เพื่ออุ้มชู เพื่อแผ่แบ่งปันไปด้วยกัน จนถึงบันไดขั้นสูงสุด ข่าย คือการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงทั้งประเทศ เพื่อขยายผลความสำเร็จตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิวัติแนวคิด และวิถีการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน สังคม และประเทศ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อม ภัยธรรมชาติ โรคระบาด ข้าวยากหมากแพง และความขัดแย้งทางสังคม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเครื่องมือในการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้น ซึ่งผลลัพธ์จะเกิดขึ้นได้ หากทุกคนได้นำเครื่องมือนี้ไปลงมือปฏิบัติตามอย่างต่อเนื่อง เราเชื่อว่าคนไทยจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ และมีความสุขอย่างมั่นคงยั่งยืนบนความพอเพียงได้แน่นอน